ขอบคุณค่ะสำหรับใครอยู่ที่ย่านบางแคแถวๆนี้ก็มาช้อปปิ้งมาหาอะไรกินหาของสวยๆแต่งตัวได้จนถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ
คุณพี่ชายขอบคุณครับ ใช่ ครับ ใช่ เดี๋ยวเราจะมีการเก็บภาพเพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวจะให้น้องๆทั้ง3คนเนี่ยเดินช้อปปิ้งสักล็อตหนึ่ง ให้เพื่อนเพื่อนแฟนเดินตามได้
ค่ะ
และเดี๋ยวก่อนที่จะลงไปช็อปเนี่ยอยากให้มีคนอะไรนะฮะท่านโอเคมีคนบอกมาในหู
ค่ะว่า
ให้น้องๆฝากผลงานหน่อยขายให้หนักเลยให้แต่ละคนฝากผลงานเลยฮะ
ค่ะ คุณยูโรละครเรื่องใหม่คุณเรื่องอะไรคะ
ผมมีครับผมมีฮะ
อุ้ยคุณปฏิเสธไม่หนิงปณิตาเหรอ
อุ้ยผมขอโทษครับ
ไม่ดิฉันไม่เห็นว่าเขามีไมค์อ่ะตาฉันพร่ามัวไปแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ
อ๋อโอ้ย
โอ้
ก็
จริงๆผมมีไมค์บูมด้วยนะฮะ
ไม่
ไมค์บูมอยู่ไหนครับ
ฮะ ไม่มัน เด็กเยอะเด็กเยอะ
ยูโรเด็กเยอะมุกนี้
อ่ะ
เด็กเยอะ
อย่าเลย
ไม่ เมื่อกี้ไม่เอาไมค์แล้วก็ไม่เอาละครของพี่หนิงด้วยฮะ
เอาครับ
มีละครเรื่องอะไร
ตกลงละครเรื่องใหม่พี่คือให้วางคนอื่นเล่นเลยนะ
แล้วแต่พี่หนิงจะกรุณาให้ยูโรเลยครับ
เดี๋ยวคุณหนิงงั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามไปเลยก่อนแล้วแต่ขอเทคเวลาแป๊บนึงจริงๆมันหมดเวลาน้องๆแล้วแต่ว่าขอเพิ่ม
อ่ะ
ฮะ
คุณจะมีละครอีกเหรอฮะ
ทำไมอ่ะละครเรตติ้งดีขนาดนั้นกระแสดีขนาดนั้นจะไม่มีอีกเหรอ
หุ้ยละครคุณจะเรื่องอะไรเหรอฮะไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณจะทำอีกแล้ว
อันเนี้ยรู้แล้ว
อะไร
เนี่ยรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนคนที่ตึกแกรมมี่หาว่าโปรโมทช่อง7อีกอะ
ครับ ยังอีก ไม่ได้ซีเรียสเราเวลาเราคนเรารักกันมันไม่มีมิตรภาพเรื่องของช่องหรอกฮะ
โอ้
เออ
เอาใจแฟนคลับ 7 HD ไปเลย
ครับ อ้าวมึงนับสี่กี่เท้าเนี่ยให้กู
อ่ะเดี๋ยว
ไม่คุยกัน
ยูโรมีละครเรื่องอะไร
ยูโรจะมีละครเรื่องอะไรลูก
ครับผมมีสามีชั่วคืนครับผมทางช่อง
หุย
7 HD ฮะ
จริงเหรอชื่อเรื่องน่าสนใจ
มากครับผม
มันเกี่ยวกับอะไรฮะสามีชั่วคืน
สามีชั่วคืนก็อย่างที่ คุณเจอไงฮะ
ที่อย่างที่คุณเจอบ่อยๆเวลาที่คุณไปเกาหลีอ่ะมะตูม
ไม่ได้
ทำไม
ไม่เอาจริงๆนะ
เหมือน นี่ทำไมฉันเหมือนเอาฉันขึ้นมาบูลลี่
จริงๆไม่เอาสองไม่ควรเลยนะไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะ
ไม่ควรอะไรฮะ
อะไร
อย่าเอาสองคนนี้ขึ้นเวทีเดียวกัน เพราะมันจะ18บวกตลอดเวลา
จริงจริง
พี่เอา20 บวกได้อ่ะเชิญ 20บวกฮะ
อ่ะ 20
ของคุณมีสามีชั่วคืนและมีไหมมีไหม
สามีชั่วคืน
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีแล้วก็ดูทางฟินฟินชาแนลช่อง7
ครับผม ทางครับผมฟินชาแนลมีถ่ายรายการกับเข้ม หัสวีร์ครับรายการเข้มยูโรโกฟิตครับผม
ครับ
น่ารักน่ารายการน่ารักมากดูแล้ว
ฮะ
น่ารักมาก
ใช่อ่ะน้องเข้ม
ครับ
คุณเข้มค่ะ
ฮะ
ครับตอนนี้ก็มีบ่วงวิมาลานะครับ ไปรับเชิญ
พูดได้แล้วเหรอ
คัดเมื่อกี้ไม่เอาเมื่อกี้ไม่เอา
เอาใหม่
ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่น
5 4 3 2
โอเคเอาใหม่
Action
มีบ่วงวิมาลารับเชิญพูดแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ให้พูด
ไม่
ไหนบอกว่าไม่เอาไง
ไม่ของคนนี้ตี 5จริงๆวันนี้เบอร์มาก
เขาไม่ให้พูด
โอเค
ว่าอ่ะพูดไปเหอะบวกพี่มาลานะฮะก่อนติดตามมีเรื่องอะไรอีกที่เพิ่ง
พูดไปละ
แล้ว
fitting ไปไงที่ฉันไปเฝ้าที่อื่นที่ฉันไปเฝ้า
ครับ
นี่คนจะไปเฝ้าเดี๋ยวเป็นข่าวอีกเดี๋ยวเป็นข่าวอีก
ที่ฉัน ไปหาไปดูพี่หนิงอ่ะ
เราทำอะไรผิดไปเนี่ย
เรื่องอะไรอ่ะที่เป็น
บ้านไล่
เคยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับเคยบ้านไร่
ที่คุณมะตูมไปนั่งเฝ้า
เล่นกับใครเล่นกับใครเล่นกับใคร
เล่นกับใครอันนี้
มุกดาครับ
ได้กลับมาร่วมงานกับมุกดาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็รอติดตามด้วยเพิ่งกำลัง
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
จะเปิดกล้องอย่างลูก
กำลังจะเปิดแล้วครับกำลังจะเปิดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับเผาขน
ครับผม โห
ก็เปิดถ่ายทำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ 30% ได้ละ
ละคร3เรื่องเลยอ่ะ
2 2 2
อ๋อมันหลุดที่3ไปแล้วเมื่อกี้
ครับผม 2
สรุปบ่วงวิมาลาได้เล่นไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจแล้วตอนเนี้ย อาจจะมีเซอร์ไพรส์ เราอาจจะหายก็ได้เพื่อน
ไม่ต้องอยู่ต้องอยู่
มือตามชินโชตอย่างนี้แล้วว่ะ
ครับ เป็นมือหงิกไปแล้วอ่ะข้างหลังอ่ะ
คุณเบน
แล้วอะไรรู้ไหมหลักฐานอยู่ตรงกล้องช่อง
อะไร
7 HD แล้วครับ
เขาตัดได้เขาตัดได้เขาตัดที่พูดเมื่อกี้ออน
นะฮะ
เบน
พี่เป็น
เบนครับ
มีผลงานอะไรฮะ
โลโลโล
ฮัลโหลโอเค
โลโล
ครับก็มี